สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการยกเลิกสินค้าใน Lazada กันค่ะ ว่าทุกคนนะคะจะต้องทำยังไงกันบ้างนะคะแล้วก็ มันอาจจะเกิดจากเหตุที่เรามีการเปลี่ยนใจนะคะทุกคนหรือว่าบางครั้งอะเราแบบ แบบกดสั่งซื้อสินค้าไปแล้ว แล้วทีนี้เนี่ยเราไปเจอสินค้าที่ถูกกว่านะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะพลอยก็จะมาบอกหมดเลยนะคะว่าเราจะต้องกดยกเลิกตรงไหนบ้างไปที่ไหนบ้างนะคะ แล้วก็ตอนท้ายของคลิปนะคะ ทุกคนเขาก็จะไปบอกด้วยนะคะว่า ในกรณีไหนบ้างนะคะ ที่เราไม่สามารถกดยกเลิกสินค้าใน Lazada ได้ค่ะ ก็ถ้าใครอยากรู้แล้วนะคะ ก็ไปดูกันเลย
ค่ะทุกคนคะแล้วตอนนี้นะคะพลอยก็จะจำลองเป็นการสั่งซื้อสินค้าใน Lazada กันก่อนละกันนะคะ ก็เข้ามาที่แอป Lazada เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพลอยจะลองทำการสั่งซื้อสินค้าตัวหนึ่งไปนะคะ ก็ จะเป็นร้านเสื้อที่พลอยสั่งประจำนะคะพลอยก็จะลองทำการกดสั่งซื้อนะคะ เป็นตัวเสื้อบอดี้สูทใส่เดี่ยวละกันค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะลองทำการกดสั่งซื้อกันเลยนะคะพลอยก็จะเลือกสีเนาะเป็นจำลองให้ทุกคนดูนะคะ พอจะเลือกวิธีการชำระ ให้ทุกคนดูเป็นวิธีวิธีการกันนะคะ ก็พอจะทำการกดสั่งซื้อเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็ทำการกดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ว่าได้รับคำสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ รอการชำระเงินอ่า เราก็อันนี้นะคะคือพลอยก็คือกดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วมาที่หน้า Lazada อีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะกดไปที่คำว่าบัญชีค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ไปที่ช่องนี้เลยค่ะ ที่มันจะเขียนว่าเตรียมการจัดส่งนะคะ นี่ตอนนี้นะคะมันก็จะมีหมายเลขคำสั่งซื้อนะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะ ก็คือให้เรานะคะกดไปเลยนะคะ ที่ตัวคำสั่งซื้อที่เราสั่งซื้อไปปุ๊บพอเรากดเข้ามานะคะก็จะมีเยอะแยะเลยนะคะ ต้องการเปลี่ยนวิธีการชำระเงิน ระยะเวลาจะส่งนานกว่าปกตินู่นนี่นั่นนะคะ เราก็ดูอันนี้พอจะเลือกเป็นเปลี่ยนใจแล้วกันนะคะ ก็กดไปที่เปลี่ยนใจแล้วก็กดยืนยันได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กดยืนยันอีกหนึ่งครั้งค่ะ ว่าเราต้องการส่งคำขอยกเลิกนะคะ อ่าโอเคค่ะ แล้วเท่านี้นะคะก็เป็นการเสร็จสิ้นนะคะ การขอยกเลิกคำสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เท่านี้นะคะ ทุกคนก็จะสามารถยกเลิกคำสั่งซื้อใน Lazada ได้แล้วค่ะ
คนคะและจากที่พลอยได้บอกไปในต้นคลิปนะคะว่าในกรณีไหนนะคะที่เราไม่สามารถกดยกเลิกคำสั่งซื้อใน Lazada ได้นะคะ นั่นก็คือในกรณีนะคะที่ร้านค้าเนี่ยมีการกดพร้อมจัดส่งไปเรียบร้อยแล้วค่ะ นั่นก็หมายถึงอาจจะเป็นในกรณีที่ร้านค้าเนี่ยเขากำลังแพ็คสินค้าอยู่นะคะ หรือว่าเขาเนี่ยมีการนำสินค้าออกไปส่งให้เราอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่ร้านค้าเขามีการกดพร้อมจัดส่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเราเองเนี่ยจะไม่สามารถกดยกเลิกสินค้าใน Lazada ได้นั่นเองค่ะ โดยเมื่อเราเข้าไปในคำสั่งซื้อนะคะ ก็จะไม่มีคำว่ายกเลิกปรากฏอยู่ในคำสั่งซื้อนั้นเลยค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็เป็นทั้งหมดนะคะที่พลอยเอามาฝากทุกคนในวันนี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันไว้ด้วยนะคะ เพื่อติดตามคลิปดีๆในคลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้ค่ะก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย